สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะครับก็อยู่ผมซีเกอร์ทีวีอีกแล้วนะฮะสวัสดีนะครับแล้วก็อยู่ในแบบตกปลานะครับผมแดนซึ่งในคลิปนี้คือผมท้อมากเลยเว้ยทุกคนไอ้เหี้ยคือแบบ ไอ้ผมเล่นทั้งวันจริงๆนะครับผมอันนี้คือผมพูดเลยนะคือแบบผมแบบ ผมไม่ได้ไอ้ปลาปลาวาฬ MOBY เลยทุกคนนะฮะผมดูดิ MOBY โอ้โหคือแบบหาไม่เจอเลยทุกคนดูดิ MOBY อะไรก็ไม่รู้ไม่มีฮะมีแต่ moon boot นะครับผมนะฮะซึ่งผมท้อมากจริงๆนะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะผมตกปลาวาฬไปแล้วกี่ตัวนะครับผมนะฮะโอเคดูนะครับผมนะอันนี้ก็ ดูดิ ผมจะเลื่อนให้ดูอันนี้คือปลาวาฬทั้งหมดนะที่ผมไปล่ามาทุกคน <laughs> คือผมไม่ได้ ตัว MOBY เลยทุกคนผมท้อมากเลยนะในคลิปนี้นะครับผมนะแต่ก่อนที่มาเข้าเรื่องนะครับผมนะผมขออนุญาตแบบ โปรโมทนะฮะเซิร์ฟออร่าของผมก่อนกันละกันนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะฟาร์มเซิร์ฟออร่าแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะก็สามารถที่จะติดต่อผมมาได้นะครับในลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับผมนะเป็นลิงก์เพจผมเองนะครับผมนะฮะ และผมก็ยังรับ gift game pass ทุก map เลยนะฮะก็สามารถที่จะติดต่อผมมาได้เช่นกันนะครับผมนะฮะลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับผม BLOXTH นะครับผมนะบริการ map Fisch นะครับผมนะฮะก็สามารถที่จะลองเข้ามาดูได้นะว่ามีบริการอะไรบ้างนะขาย ไอ ดี ไก่พันนะไก่พันไก่เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผมนะสุ่ม ไอ ดี มีหมดเลยนะฮะก็ลองสามารถที่จะเข้ามาดูดูกันได้นะครับสำหรับเว็บ BLOXTH เนาะโอเคเราเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับผมนะฮะซึ่งในคลิปนี้นะฮะผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาอัดคลิปให้ทุกคนดูนะเอาเป็นว่าคลิปนี้คือผมประกาศเลยนะครับผมนะใครที่แบบอยากเข้าเซิร์ฟออร่านะครับผมนะของผมนะก็สามารถที่จะเอาวาฬ MOBY นะฮะมาแลกเข้าได้นะจำนวนหนึ่งวันนั่นเองนะตัวละหนึ่งวันนะครับผมนะฮะก็เข้ามา ติดต่อมาได้นะครับผมนะฮะวาฬ MOBY เท่านั้นนะวาฬ secret เท่านั้นนะครับผมนะไม่ใช่วาฬธรรมดานะครับผมนะไม่ใช่เอ่ออะไรอย่างงี้ก็หนึ่งตัวต่อหนึ่งวันนะครับผมนะฮะวาฬ secret นะครับผมสำหรับใครที่บอกว่าอยากจะเข้าเซิร์ฟออร่าผมนั่นเองนะครับผมนะก็ผมหมดปัญญาจริงๆนะครับผมนะคือผมหาไม่รู้จะหายังไงแล้วนะครับผม โอเคนะอันนี้ก็ผมมาอยู่ในเซิร์ฟธรรมดานะครับผมนะไม่ใช่เซิร์ฟออร่านะผมแค่จะมา หาปลานะครับแล้วมาหาวาฬกันดีกว่าในเซิร์ฟธรรมดานะครับผมนะซึ่งผมไม่สามารถหาในเซิร์ฟออร่าได้นะเพราะว่าออร่ามันเวลามันมีออร่ามันไม่สามารถที่จะเสกเอ่อโทเทมได้นะครับผมนะฮะอันนี้ก็โอเคไหนๆก็มาแล้วเรามาแย่งกับ คนดูนะครับผมนะฮะว่ามันจะสนุกหรือเปล่าฮะอะไรเนี่ย how long is night time <laughs> ได้ผู้เล่นใหม่ฮะมันสามารถมันมีโทเทมไหมน้อง <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะ มานั่งหานะครับผมนะว่า ดวงผมจะมีหรือเปล่าในคลิปนะฮะเออมันอาจจะต้องมาอัดหน้า เขาเลย อาจจะต้องมาอัดคลิปนะมันถึงจะเจอนะครับผมในนี้ โอเคผมก็ระหว่างนี้ก็เสกหากันแล้วกัน โอเคตอนนี้วาฬเกิดไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเรามาลุ้นกันดีกว่าว่า MOBY จะเกิดหรือเปล่านะครับผมนะฮะ อยู่ไหนวะ โอเคตอนนี้ผมเจอแล้วทุกคน เรามาลุ้นดีกว่าว่าจะเจอ MOBY หรือเปล่า สวัสดี MOBY อย่าบอกนะมันผ่านไปแล้วเนี่ย เฮ้ยผ่านไปแล้วเหรอโอ้โห แย่ละ โอ้แล้วก็เรือเนี่ยแบบ กลับหัวอย่างช้า เอ้ยอย่าบอกว่าโดนแย่งตกไปแล้วเนี่ย เซิร์ฟรวมด้วยไงประเด็นอะ คือความยากของมันนะครับนะกว่าเราจะแบบเจอ MOBY นะครับนะแล้วกว่าเราจะ ตกมันได้นะครับผมค่อนข้างที่จะ ยากนะครับคือเราต้องลุ้นสองต่อง่ายๆนะครับผมนะลุ้นว่าวานมันเกิดเปล่าผมว่า MOBY เกิดหรือเปล่าแล้วก็ลุ้นอีกทีว่าเราจะตกมันได้หรือเปล่าฮะ โอกาสได้แค่แบบ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนคือแบบค่อนข้างที่จะน้อยมากเลยทุกคน คือใครที่แบบว่าอยากจะได้ง่ายๆนะก็เติมนะครับผมนะฮะสำหรับสายฟรีก็ค่อนข้างที่ยากนิดนึงนะผมว่า เฮ้ยมันไปไกลจังวะ โอ้ยนี่ไงเฮ้ยเหมือนจะมีสามตัวปะ อ๋ออันนี้มันออก้าไอ้สัตว์เอ้ย เอ้า แล้ว โอ้ยนี่ไงนี่ไงโอ้โห มีแค่สองตัวฮะอย่างที่เห็นนะครับผมเนี่ยก็โอกาสมันค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับนะถ้า MOBY เกิดนะครับนะแล้วก็ถ้า MOBY เกิดปุ๊บเราก็ต้องมานั่งลุ้นอีกทีว่าเราจะตกได้หรือเปล่าฮะก็ โอ้โห เนี่ยโอเคถ้าถ้าเป็นปกตินะถ้าเป็นผมปกตินะผมก็จะออกเซิร์ฟนะแล้วก็ไปสุ่มเซิร์ฟใหม่นะฮะก็เป็นเซิร์ฟแบบวีฮะก็ไปแย่งกับคนอื่น โอ้ย โอ้ยเจ๊ง โอเคเดี๋ยวย้ายเซิร์ฟดีกว่านะผมว่านะ โอ้เซิร์ฟนี้ MOBY ก็ไม่เกิดทุกคนโอ้โห เนี่ยความแม่งหายากมันอยู่ตรงนี้นี่แหละทุกคน เออแล้วก็แบบคือมันเกิดนะคือผมเจอประมาณสี่ห้ารอบไปสองวันนี้นะครับผมแล้วก็ถึงมันเกิดนะครับผมนะคือผมก็ตกแม่งไม่คืนนะแม่งเวลาก็หมดนะแม่งว่ายไปถึงฝั่งนะว่ายจนจบเอาง่ายๆนะผมก็แบบ ต้องอดไปฮะเอ้ยได้ตัวอะไรเนี่ย โอ้โห โอเคเอาว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะก็ถือว่าแค่มาอัดคลิปนะครับผมนะพามาดูเฉยๆนะว่ามันหายากมากนะครับแล้วก็มาประกาศนะว่าผมรับนะครับผมนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะ เอ่อเข้าเซิร์ฟออร่านะครับผมนะฮะแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะก็สามารถที่จะเอา MOBY มาแลกได้นะครับผมนะโอเคก็ว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมนะฮะก็ bye ผม โอ้